คุณผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาดูอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ครับที่ต้องบอกว่าเป็นธุรกิจยอดฮิตมาแรงครับแล้วก็ที่สำคัญครับเป็นนวัตกรรมเพื่อคนไทยครับที่สร้างความสะดวกสบายครับก็ในการใช้บริการครับกับการเนี่ยนะฮะใช้บริการปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญครับแล้วก็ตู้เติมเงินมือถือออนไลน์ด้วยครับคุณผู้ชมครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
ทั้งสองท่านนะครับสวัสดีครับคุณ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เทวินครับเราลงพื้นที่มาวันนี้ก็ต้องบอกว่าทำเลนี้นะฮะเป็นอีกทำเลหนึ่งที่ดีมากน่าสนใจทีเดียว
ครับ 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 ดีมาก ครับครับผม
ทำเลแบบนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นทำเลที่เหมาะมากสำหรับการติดตั้งปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญวันทูออย
อ่าฮะ ครับ ปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญใช่แล้วนะครับครับผม
ครับ ลูกค้าเป็นใครบ้างที่ไปใช้ปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญเนี่ยครับ
ก็คือรถมอเตอร์ไซค์ที่ผ่านไปผ่านมานะคะ
โอ้
ก็มาใช้บริการ
นี่ฮะ ครับในหมู่บ้านนี้
อืม
ค่ะ
นะพี่นะ
ค่ะ
ครับครับ
ครับคนทำงานวัยรุ่นทุกคนเลย
ครับ ครับ
จำเป็นต้องใช้น้ำมัน
นักเรียนไปโรงเรียนแต่เช้า
อืม
ครับ
น้ำมันหมดก็เติมได้
ค่ะ
นี่เลย
10 บาท 20 บาท
<chuckles>
ครับ
ครับผมไปปั๊มใหญ่เติมไม่ได้นะฮะเพราะปั๊มใหญ่เนี่ยใช่ไหม70
ใช่ฮะ
บาทขั้นต่ำค่าไฟ
ค่ะต้อง 70 นะคะ
ถึงจะเติมได้
เขาเติมได้อันนี้ไม่ต้องครับ
อืม
ครับ
แล้วแต่พี่สำราญจะให้เท่าไหร่
<laughs>
<chuckles>
เติมขั้นต่ำ10 บาทขั้นต่ำ
ครับ
ค่ะ
15 บาทครับเป็นคนกำหนด
ค่ะ
นะฮะสบายสบาย
อ๋อ
ก็เติมได้
เติมได้
ก็เติมได้นะ
ค่ะ
ใช่
คุณผู้ชมครับเหมาะมากเป็นปั๊มน้ำมันประจำโครงการประจำหมู่บ้านที่นี่แหละ
ครับ
อืม
นะครับรายได้มาจากไหนครับคุณเทวินครับ
รายได้นะครับก็อย่างสมมุติค่าน้ำมันปัจจุบันเนี่ยลิตรละ40
ครับ
บาทนะฮะ
ฮะ
ค่าการตลาด3 บาท
ครับ
ใส่เข้าไปในนี้นะฮะเราก็จะได้ลิตรละ3 บาท
อ๋อ กำไรลิตรละ3 บาทคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับใช่
วัน100 ลิตรก็300
ครับ
บาทสิ
300 บาทครับผม
แหมน่าสนใจเป็นไงรายได้วันหนึ่งประมาณเท่าไหร่พี่
ก็ประมาณ300อะค่ะ
นะครับประมาณ300
ครับ
บาทน่าสนใจฮะ
นะฮะ มาตรฐานช่างตวงวัดอยู่ตรงนี้ครับ
เป็นยังไงครับ โอ
นะฮะทุกบาททุก
้นี่เลย
อืม
สตางค์ที่เติมนะฮะได้น้ำมันถูกต้องนะฮะตามมาตรฐานช่างตวงวัด
ครับ ครับก็เรียกว่ายุติธรรม
ครับ มีตาคุดรับรองอยู่
ยุติธรรมนะคนเติมทางเจ้าของตู้ด้วย
ใช่ครับ ครับครับ
ราคาปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญวันทูออยเท่าไหร่ครับ
ก็ ช่วงนี้ครับเราจำหน่ายให้ท่านนะครับพี่น้องประชาชนนะครับรวมค่าติดตั้งบริการขนส่งให้เสร็จนะครับติดตั้งตู้เสียบปลั๊กไฟขายได้เลย
ครับ ครับ
95,000 บาท
90,000 บาทนะฮะคุณผู้ชมครับนี่
ครับผมตอนนั้น 95,000 ลดลงมาแล้ว
ลดลงมาแล้วนะฮะราคาพิเศษ
ครับผม
90,000 บาทเท่านั้นเอง
ครับผม
นี่ท่านใดสนใจนะอยากเป็นเจ้าของปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญวันทูออยก็
ครับ ครับ ครับ
กิ้งกลางเข้ามาเลย
ติดต่อเข้ามาได้เลยครับตามเบอร์ที่ขึ้นข้างหน้า
ติด ครับผมบริการจัดส่งติดตั้งทั่วประเทศเลย
ครับ ครับ ทั่วประเทศแล้วก็ train นะฮะมีการฝึกอบรมจนสามารถใช้งานได้
ครับ
ครับนะฮะให้กับผู้เจ้าของธุรกิจ
นี่ฮะแล้วก็ดูแลหลังการขายด้วยนะฮะ
ดูแลงานขายด้วยครับ
น่าสนใจสุดยอดเลยคุณผู้ชมครับตามมาทางนี้ครับ
ครับผม
ก็อีกธุรกิจหนึ่งนะฮะพี่สำราญโอ้โหอยู่หน้าบ้านนี่เลย
ใช่ใช่ นี่ <laughs>
ก็ตู้เติมเงินมือถือ
อืม
ใช่ครับ
นะครับอันนี้นะครับก็เหมาะสำหรับผู้ที่ใช้โทรศัพท์แบบเติมเงิน
ครับ ทุกเครือข่ายในประเทศ
ทุกเครือข่ายเลย
ครับวันทูคอลแฮปปี้ทรูได้หมด
วันทูคอได้ ครับ
ครับ
รายได้มาจากไหนครับเนี่ย
รายได้นะครับมี2ทางนะครับส่วนหนึ่งก็คือจากเครือข่ายเนี่ยจะแบ่งให้เรา
ครับ
3%
3% คุณผู้ชมครับแต่เจ้าของเครือข่ายนะฮะ
3% ครับ ครับผมแล้วก็ทุกครั้งที่มีการหยอดเหรียญโทรเนี่ยเราจะได้ครั้งละ2
ครับ
บาท
ค่าบริการครั้งละ2 บาท
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะรายได้วันหนึ่งเท่าไหร่ครับเนี่ย
นะฮะครับ โอ้วันหนึ่งก็เดือนหนึ่งก็ประมาณ 8,000 ถึง 10,000 บาทนะฮะ
นี่คุณผู้ชมครับ
ต่อเดือนนะฮะครับผม
น่าสนใจ
ครับใช่
เป็นอีกตัวหนึ่งเลย
ครับ
นะครับราคา เท่าไหร่ครับเนี่ย ตู้เติมเงินมือถือ
ราคาช่วงเปิดตัวใหม่ๆก็คือ 45,000 ครับผม
ครับ
ตัวนี้นะฮะครับ
ครับผมราคาพิเศษโปรโมชั่นเท่าไหร่ครับ
พิเศษสำหรับพี่น้องที่ดูเอเชียอัปเดตนะฮะรายการของเราเหลือ
ครับผม
40,000 บาท
อืม
40,000 บาทเท่านั้นเองคุณผู้ชม
ใช่ครับผมฮะบริการติดตั้งให้เสร็จนะฮะ
นะฮะพี่เขาก็โชคดีได้ราคา โปรโมชั่น
ค่ะ
โปรโมชั่น
ด้วยนะฮะ 40,000 บาท
อันนี้เป็นลูกค้าทีนี้เอเชียอัปเดตเสื้อแดง
ครับ นะฮะ
<laughs> ตัวจริงตัวจริง
ครับผม
ค่ะ
ครับครับ
คุณผู้ชมท่านใดนะครับสนใจปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญวันทูออยนะครับหรือว่าตู้เติมเงินมือถือด้วยเช่นเดียวกันนะครับให้บริการกับพี่น้องในหมู่บ้านในชุมชนต่างๆก็ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอติดต่อคุณเทวินติดต่อทีมงานได้ครับนี่แหละฮะทั้งปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญแล้วก็ตู้เติมเงินมือถือครับธุรกิจยอดฮิตมาแรงที่พร้อมจะทำเงินให้กับทุกๆคนนะทั้งเป็นอาชีพหลักแล้วก็อาชีพเสริมครับ
ครับ ครับ ครับนะฮะ ครับ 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 เพิ่มรายได้
วันนี้ต้องขอบคุณคุณเทวินขอบคุณพี่สำราญที่ร่วมรายการครับขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับหลายคนที่มีโอกาสได้มาเที่ยวที่อำเภอปากช่องครับก่อนกลับก็ไม่ลืมที่จะซื้อของฝากครับของขึ้นชื่อของดีสินค้า otop ชื่อดังของปากช่องครับวันนี้ผมมาที่ร้านวาสนาครับเป็นร้านเก่าแก่ที่มีของฝากชื่อดังมากมายครับมีสินค้า otop ชื่อดังของอำเภอปากช่องครับตอนนี้อยู่กับคุณดวงใจชัยวิสิทธิ์ครับสวัสดีครับคุณดวงใจครับคุณดวงใจหรือคุณเล็กนะครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ก็เห็นบอกว่าตอนนี้ที่ปากช่องเราเนี่ยการท่องเที่ยวบูมมากเลยมีนักท่องเที่ยวมาเยอะเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ เยอะค่ะช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวอะค่ะก็ปากช่องอากาศเย็นเป็นพิเศษโดยเฉพาะปีนี้
อืม ใช
นักท่อง่เที่ยวก็หลั่งไหลมา
ครับ
เยอะมาก
เยอะมากนะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> โดยเฉพาะคนที่หลงใหลอากาศหนาวอากาศเย็นนี่แหละ
ใช
นะฮะที่นี่โอ้โหน่าเที่ยวนะครับแล้วก็มีใกล้เขาด้วยนะแล้วมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายแห่งเลย
่ ค่ะ มีหลายแห่งค่ะก็มีเขาใหญ่ในเขาใหญ่ก็มีน้ำตกน้ำตก
ครับ เขาใหญ่น้ำตกด้วยนะ
เยอะแยะเลย
ครับ
ค่ะแล้วก็มีฟาร์มแกะ
มีฟาร์มแกะ
มีขี่ม้ามีแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นแบบคาวบอยอะค่ะ
ครับ เขาบอกว่าเป็นเมืองคาวบอยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ที่ปากช่องเนี่ย นะครับฮะก็มาเที่ยวฟาร์มกันนะครับมาชิมองุ่นสดนะฮะ
อ่าค่ะมีไร่องุ่นด้วย
ใช่ไหมครับ ไร่องุ่นเนี่ยที่นี่ก็มีนะครับก็มีนักท่องเที่ยวมาเรียกว่ากรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดมากมายใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ฮะที่นี่
จากกรุงเทพมาก็ใกล้นิดเดียวนะคะก็ประมาณเกือบ2
ใกล้นิดเดียว
ชั่วโมง
ครับชั่วโมงเศษๆก็มาถึงแล้วคุณผู้ชมครับบางคนก็มีปลูกบ้านนะฮะ
ใช่ เยอะเลยค่ะตอนนี้
เยอะเลย
มีคนมาซื้อที่มีคนมาซื้อที่ปลูกบ้านเยอะ
ที่ปากช่องเรา ครับ
บ้านหลังที่สอง
แล้วก็มีรีสอร์ทคุณผู้ชมครับมากางเต็นท์ก็มีนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก่อนกลับโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์วันหยุดนะฮะ
ค่ะ
ก็มักจะแวะซื้อของฝากกันโดยเฉพาะที่ร้านวาสนานี่แหละเห็นบอกว่าเปิดมา30
ใช่ค่ะ
ปีแล้ว
ค่ะ30 ปีค่ะ
อืม
ก็เป็น
ครับ
ร้านเก่าแก่ของอำเภอปากช่องอะค่ะ
ใช่ฮะผลิตภัณฑ์มีเยอะเลยใช่ไหมครับ
มีเยอะค่ะอย่างเช่นตัวนี้นะคะก็จะเป็นข้าวตัง
ฮะ ข้าวตัง
หน้าหมูหยองของวาสนา
ครับเห็นบอกอันนี้ก็ขายดี
รสชาติจัดจ้าน
จัดจ้านเหรอฮะ
จัดจ้านค่ะเหมาะสำหรับแบบคนที่ชอบแบบรสจัดนิดนึง
ครับ ครับ
ค่ะมีพริกไทยนิดๆก็จะแบบ
ได้เลย
ได้รสชาติจัดจ้าน
ครับอร่อยเลยคุณผู้ชมผมชิมแล้ว <laughs> ข้าวตังอร่อยมากนะครับแล้วก็มีหมี่โคราชด้วยเหรอฮะ
<laughs> ค่ะ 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 ค่ะตัวนี้ก็เป็นแบบ ตัวนี้ขายดีเหมือนกันคือเป็นหมี่โคราชพร้อมปรุง
อ๋อ ครับ
ตั้งกระทะมีน้ำปรุงรสอยู่ในนี้นะคะ
อืม มีเครื่องปรุงด้วยเหรอฮะ
เครื่องปรุงไม่มีค่ะมีน้ำปรุงรส
<laughs> น้ำปรุงรส
น้ำปรุงรสอย่างเดียวคือคุณแม่บ้านไม่ต้องปรุงไม่ต้องอะไรเลยตั้งกระทะเอาน้ำปรุงรสที่อยู่ในเนี้ยค่ะใส่กระทะไปเลย
ครับ ครับ เลยฮะ
แล้วก็ลุยได้เลยเสิร์ฟ
ตั้งไฟไม่นาน ได้ทาน
คุณพ่อบ้านได้เลยใช่ค่ะ
เลยครับแหมน่าสนใจคุณผู้ชมครับ
แล้วก็รสชาติอร่อยอร่อยมากตัวนี้
เป็นยังไงฮะ เห็นบอกจัดจ้าน
จัดมีสองรสค่ะมีรสจืดนิดนึงกับรสจัดจ้านอันนี้คือ
อ๋อกล่องสีแดงถูกใจเลยคุณผู้ชม
ใช่อันนี้คือจัดจ้านนิดนึงค่ะรสเผ็ด
นี่นะฮะ ครับรสพริก
อันนี้เผ็ดเผ็ดน้อยตัวนี้ค่ะ
ครับ ชอบเผ็ดมากก็รสนี้เลยขายดีคุณผู้ชมครับมาโคราชก็มีโคราชเนี่ยพลาดไม่ได้จริงๆ
ขายดีค่ะ ใช่พลาดไม่ได้ค่ะอันนี้แนะนำเลยนะคะ
นะครับ ครับนอกจากนั้นผลิตภัณฑ์ของร้านวาสนาเนี่ยนะครับที่เป็น otop ของดีของฝากก็มีเยอะเลย
มีเยอะค่ะ
อะไรที่เป็นไฮไลท์อีกครับ
หนูขอหยิบขึ้นมาโชว์เลยนะคะก็จะมีตัวหมูส้ม
ครับ อ่า
หมูส้มตัวนี้จะเป็นคอหมู
นี่ ฮะ
แล้วก็หมักแบบเป็นหมักแหนมอะค่ะเหมือนแหนมอะค่ะค่ะขายดีมากตัวนี้ติด top five ของที่ร้าน
เลยครับ ติด top เลย ครับนี่ฮะยังมีอะไรอีกครับ
<laughs> ค่ะ มีหมูยอนะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
มีหมูยอ ครับนี่คุณผู้ชมครับหมูยอร้านวาสนานี่อร่อยไม่แพ้ที่ไหนเช่นเดียวกันนะของฝากชื่อดังของปากช่องครับ
หมูยอของเราจะมีสองไซส์ก็
นี่เลย มี2 ไซส์นะครับ
ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นี่คือไซส์เล็ก
ครับ
ราคาไม่แพงค่ะใช่ค่ะมีสองขนาด
<laughs> นี่นะฮะแล้วยังมีอะไรอีกครับนี่อะไรเนี่ย
ค่ะ แล้วก็ตัวนี้เป็นอันนี้คือสนับสนุนกลุ่ม
แหนมเห็ด3 อย่าง
otop อะค่ะ เป็น ของทางวังน้ำเขียวนะคะก็ยังอยู่ในเขตใช่อยู่ในเขตใกล้เคียงกัน
จากวังน้ำเขียวก็โคราช ครับ เป็นสินค้า otop นะฮะเป็นกลุ่ม otop
ใช่ค่ะอันนี้สนับสนุนกลุ่ม otop ค่ะ
สนับสนุนกลุ่ม otop ด้วยกัน
ของทางวังน้ำเขียวใช่ค่ะ
อ๋อให้มีช่องทางการจัดจำหน่าย
อันนี้คือเป็นเห็ด เป็นแหนมเห็ดนะคะ
ครับแหนมเห็ด3 อย่างมังสวิรัติ
รสชาติดี ค่ะใช่
ครับ otop จากวังน้ำเขียวคุณผู้ชมครับก็เป็นการช่วยเหลือสนับสนุนให้มีช่องทางจัดจำหน่ายใช่ไหมครับสำหรับผู้ประกอบการ
ใช่ค่ะ
otop ด้วยกัน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าสินค้าของร้านวาสนาเองก็มีเยอะมากแหนมก็มีเหรอฮะ
แหนมก็มีค่ะ
อ๋อนี่คุณผู้ชมครับแหนมก็น่าทานมากเลย นะฮะ นี่ครับ มีไซส์เล็กไซส์ใหญ่
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นของฝากถูกใจเลย
ฝาก
นะครับนอกจากนั้นก็ยังมีปลาส้มเหรอฮะ
ค่ะ
โอ
มีปลาส้มค่ะ
้ ครับนี่คุณผู้ชมครับตัวใหญ่ๆเลยนะฮะ
ก็จะเป็นสองตัวสองตัวโล
ครับ
สองสองตัวโลสองตัวโลสี่ตัวโลก็มี
เลยฮะ ใช้ปลาอะไรทำครับเนี่ย
ตัวนี้เป็นปลาตะเพียนนะคะ
นี่ฮะปลาที่อยู่เนี่ยแม่น้ำบ้านเรานี่แหละนะครับนำมา
ค่ะ สินค้า ปลาก็ขายดีมากค่ะ
ขายดีมากใช่ไหมครับนี่หลายคนชอบปลานะฮะก็ปลาส้มแล้วครับคุณผู้ชมครับก็เป็นของฝากอีกตัวหนึ่งนอกจากนั้นก็ยังมีไส้กรอก
ค่ะขายดีมาก ค่ะ ค่ะ
อีสานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะแพ็คอย่างนี้เลยคุณผู้ชมครับ
อันนี้จะเป็นถุงแพ็คละโลนะคะอันนี้คือเต็มโลแล้วก็มีแบบไซส์มินิเป็นครึ่งโลอะค่ะ
อ๋อ ครับ ครอบครัวเล็กหน่อยก็ไซส์นี้เลย
ก็จะเป็นตัวนี้ ใช่
นะครับเห็นบอกแหนมไส้กรอกอีสานก็ขายดี
อ๋ออันนี้ติด
ติดตลาด
หนึ่งในสามเลยค่ะหนึ่งในสามใช่ค่ะ
ท็อปฮิตนะฮะ <laughs> ครับแหนม
คือถ้ามาวาสนาเนี่ย
ครับ
สิ่งอย่างแรกเลยที่ลูกค้าจะต้องเอากลับบ้านไปด้วยก็ไส้กรอกไส้กรอกอีสานขึ้นชื่ออะค่ะ
นะฮะ ไส้กรอกอีสานคุณผู้ชมครับ ขึ้นชื่อสุดยอดขายดีกันมา30 ปีแล้วนะครับยังมีกุนเชียงด้วยเหรอครับ
ค่ะ มีกุนเชียงด้วย
อ๋อจุดเด่นของกุนเชียงของวาสนาคืออะไรครับ
มันน้อยค่ะ
อ๋อ
มันน้อย
นี่เน้นเนื้อกันเลย
ใช่เน้นเนื้อเนื้อเลยค่ะใครที่กลัวอ้วน
ครับ ฮะ
ก็ของวาสนาเหมาะเหมาะแล้ว
ครับ เหมาะเลยนะฮะรสชาติเห็นบอกอร่อยมาก <laughs> ครับ
ค่ะ อร่อยมากค่ะ ก็จะมีกุนเชียงหมูนะคะแล้วก็
เอากุนเชียงหมูด้วย
กุนเชียงกุนเชียงปลา
กุนเชียงปลาด้วยคุณผู้ชมครับมีให้เลือกหลากหลาย
กุนเชียงปลาแล้วก็กุนเชียงไก่ของเราจะมีอย่างครึ่งโลแล้วก็อย่างครึ่งแล้วก็เต็มโลด้วยอะค่ะ
บางคนไม่ทานปลาก็ทานหมู เลยครับนี่คุณผู้ชมครับกุนเชียงปลานะครับก็เป็นปลากรายนะฮะกิโลหนึ่งก็135
ค่ะ
บาทครึ่งโลก็70
ค่ะ
บาท
ใช่
ครับขายดีเช่นเดียวกันเหรอฮะ
ขายดีมากค่ะ
โดยเฉพาะลูกค้าเก่าใช่ไหมครับนี่มาเที่ยวที่ปากช่องมาเที่ยวโคราชเนี่ยก่อนกลับนี่พลาดไม่ได้ที่จะแวะที่ร้านวาสนา
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับ แล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมอีกหลายอย่างเลยฮะ
หลายอย่างเลยค่ะก็ยังไง แนะนำวันนี้คงไม่หมดทั้งร้าน
ครับ <laughs> พอเยอะเหลือเกิน
เยอะค่ะแล้วก็
ครับ
ยังไงอยากให้แวะมาดูที่ร้านแวะมาซื้อ
แวะ มา ชิมดูคุณผู้ชมครับถูกใจก็ซื้อกลับบ้านฝากญาติมิตรโดยเฉพาะช่วงเทศกาลต่างๆเห็นบอกปีใหม่ที่ผ่านมาก็ขายดีมาก
มาชิมมาดู ดีมากค่ะ
ครับ
ขายจนของจะไม่มีขาย
<laughs> ครับหลายอย่างก็ผลิตไม่ทันแล้วครับคุณผู้ชมแคบหมูก็มีเหรอฮะ
ขายดี มีค่ะ
เป็นแคบหมูติดมันคุณผู้ชมครับแหมอร่อยกรอบเลย
ใช่ กรอบเลย
นะครับ กินกับโอ้โหน้ำพริก ก็สุดยอด
หรือไม่ก็กินเปล่าๆก็ได้
เปล่าๆก็ได้คุณผู้ชมครับกับส้มตำก็
หรือก๋วย ใช่กับส้มตำสุดยอดค่ะ
สุดยอด ครับผมนอกจากนั้นก็มีนี่แหละฮะหมูสวรรค์
หมูสวรรค์
ครับ
หมูฝอย
หมูฝอยใช่ไหมครับ
ค่ะ
จุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของวาสนาเราเน้นเรื่องอะไรครับ
เน้นอย่างแรกเลยก็รสชาติก่อนอันดับหนึ่ง
รสชาติต้องอร่อยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
อันดับสองก็ความสะอาด
อ๋อ
ความสะอาดของกระบวนการผลิตตั้งแต่หมูเข้ามาจากโรงงานนะคะจริงๆจริงๆความสะอาดก็ดูตั้งแต่โรงฆ่าสัตว์
ครับ ครับตั้งแต่แหล่งวัตถุดิบเลย
ค่ะ ใช่ แล้วก็เข้าสู่ process ของกระบวนการผลิตในโรงงานก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยตรวจสอบอยู่ตลอดทุกกระบวนการ
ครับ ครับ
จนออกมาเป็นผลิตภัณฑ์
ฮะ
เน้นเรื่องความสะอาด
เน้นเรื่องความสะอาดนะวัตถุดิบมีคุณภาพรสชาติแน่นอนต้องอร่อย
ค่ะ อร่อยอยู่แล้ว
ใช่ไหมครับก็นี่ฮะหลายคนก็รู้จักกันดี
<laughs> ค่ะแน่นอนค่ะ ค่ะ
นะครับก็จำหน่ายกันมา30ปีนอกจากนั้นผลิตภัณฑ์ก็เยอะมากเลยแล้วที่สำคัญเนี่ยอย่างที่บอกว่านอกจากผลิตภัณฑ์ของร้านวาสนาเองยังมีสินค้าจากกลุ่มผู้ประกอบการ otop กลุ่มอาชีพของพี่น้องทั้งที่อยู่ในปากช่องแล้วก็อำเภอใกล้เคียง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเราเปิดให้โอกาสให้ทุกคนได้นำสินค้ามาขายเหรอฮะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ครับ
ก็ตอนนี้อย่างที่เห็นก็มีกลุ่มotopวังน้ำเขียว
ฮะใช่ครับ แล้วก็ยังมีอะไรเยอะแยะเลยนะฮะเป็นเส้นหมี่เป็นขนม
ใช่ ค่ะ
นะครับ
มีทั้งของทานได้เลย
ครับ
ของที่ต้องไปปรุงก่อนแล้วก็มีพวกประเภทไวน์หรือว่าน้ำหมักเมาอะไรก็คือมีทุกประเภทอะค่ะที่เป็นเกี่ยวกับสินค้าotop
อืม ครับ อืม ใช่ฮะก็หลากหลายเลยนะครับแล้วก็เป็นลักษณะกระเช้าก็ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ ได้ค่ะตอนนี้เทศกาลปีใหม่ก็คือที่ร้านมีรับจัดกระเช้าของขวัญก็คือนำผลิตภัณฑ์ในร้านเนี่ยค่ะมาจัดกระเช้า
ครับ ครับ
เป็นของขวัญปีใหม่
ใช่ฮะกระเช้า
มีเฉพาะช่วงปีใหม่เนี่ยค่ะ
ช่วงปีใหม่นะกระเช้าเล็กกระเช้าใหญ่ได้หมดเลยครับคุณผู้ชมครับตามงบประมาณนะครับถูกใจทั้งคนให้นะครับประทับใจทั้งคนรับนะฮะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับก็นี่แหละฮะของฝากหลากหลายดีมากเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะก็เป็นสินค้า
ได้
otop ครับที่สร้างชื่อเสียงแล้วก็สร้างรายได้ให้ชุมชนแรงงานก็มีอาชีพมีรายได้ด้วยนะคุณเล็กนะ
ใช่ค่ะค่ะอย่างบางทีก็มีนักศึกษาแล้วก็นักเรียนมาขอดูงานเราก็ยินดีอะค่ะยินดีเปิดให้ดูงาน
ครับ อ๋อ ครับ ฮะ ครับเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับกลุ่มนักศึกษาหรือผู้ประกอบการ
ใช่
otop ด้วยกันเอง
ใช่ค่ะ
นะครับได้มาศึกษาเรียนรู้นะครับในการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับเพราะว่าวาสนาก็ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ทำมานานแล้วครับเป็นที่ยอมรับของผู้บริโภคตอนนี้ท่านนายกยิ่งลักษณ์กำลังพลิกฟื้นส่งเสริมotop
ใช่
ให้มีช่องทางการขายช่องทางการจัดจำหน่ายดีไหมครับในฐานะผู้ประกอบการ
ดีค่ะ
ครับ
ดีดีมากตอนนี้
ฮะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสของผู้ประกอบการที่จะได้มีช่องทางการจัดจำหน่ายคุณผู้ชมครับ
ใช่ค่ะ
ผมตัวเองต้องบอกว่ามีโอกาสได้มาแวะที่ร้านวาสนาเนี่ยนะฮะแวะมาชมสินค้านะครับดูสินค้าและชิมสินค้ารอบนึงแล้วมากับท่านสสเคียงสสศิลศิลป์เลิศด้วยลาภนะสสของพรรคเพื่อไทยเราเนี่ยแหละครับก็แวะมาดูสินค้าotopวันนั้นก็โอ้โหลูกค้าเต็มร้านเลย <laughs> ก็ได้พบกับเฮีย สุภาพนะฮะเฮียสุภาพคุณพ่อคุณเล็ก
ค่ะ ค่ะเป็นคุณพ่อค่ะเป็นผู้ก่อตั้ง
ครับที่ ผู้ก่อตั้ง
ของวาสนาเลยค่ะ
ครับบุกเบิกกันมา30กว่าปีแล้วฮะ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
จนขายดีนะฮะก็เห็นบอกว่าตอนนี้ก็ยังมีขายอยู่ทั่วไปเลย
ค่ะก็มีจำหน่ายหลายจุดอะค่ะใน
ครับ
ประเทศไทยนะคะอย่าง
ครับ
มีศูนย์จัดจำหน่ายที่ตลาดไทย
อ๋อ
แล้วก็ที่เพชรบูรณ์
ครับ ฮะ
มีหลายจุดอะค่ะ
มีหลายที่เลยนะครับคุณผู้ชมครับนะอยากชิมสินค้าในแบรนด์วาสนาก็ได้เลยครับหลายๆที่ด้วยกันนะครับหรือว่าถ้ามาเที่ยวที่นี่แล้วครับที่ปากช่องนะขากลับก็อย่าลืมแวะซื้อของฝากกลับไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับหลายอย่างน่าสนใจราคาไม่แพงครับคุณผู้ชมครับหลายท่านที่อยากจะนำสินค้าของวาสนาไปขายทั่วประเทศได้ไหมฮะ
ได้ค่ะตอนนี้เรามีทั้งขายปลีกและขายส่งนะคะ
นะครับ อ๋อ
ถ้า ขายส่งสนใจก็ติดต่อได้เบอร์อาจจะขึ้นหลังรายการนะคะ
ครับ ครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอคุณผู้ชมครับสนใจอยากจะชิมผลิตภัณฑ์ของวาสนาอยากนำไปจัดจำหน่ายก็มีกำไรเช่นเดียวกันครับหรือว่าเนี่ยฮะนำไปเรียกว่ากระจายสินค้าช่วยกันส่งเสริม
ค่ะ
otop ผู้ประกอบการ
ค่ะ
otop ด้วยกัน
ใช่ค่ะ
นะเขาเอาเราไปขายเราก็นำสินค้ามาขายบ้าง
ค่ะใช่
ช่วยๆกันนะคุณเล็กนะ
ค่ะ ช่วยๆกัน
ครับ
ของในท้องถิ่นของเราดีทั้งนั้น
ฮะ ใช่ครับ
อยากให้หันกลับมามองณจุดนี้นิดนึงอะค่ะว่า ของที่ทำจากกลุ่มแม่บ้านไม่ใช่ว่าไม่มีคุณภาพนะคะ
ครับ
มีคุณภาพแล้วรสชาติอร่อยราคาก็ไม่แพงด้วยคืออยากให้สนับสนุน กินของไทยใช้ของไทยด้วยกันเนี่ยค่ะยิ่งในท้องถิ่นด้วยยิ่งดีอะค่ะ
ใช่ฮะ ครับโดยการสนับสนุนสินค้า otop นี่แหละครับคุณผู้ชมครับช่วยกันกินช่วยกันใช้ช่วยกันสนับสนุน otop ครับแล้วก็เป็นการสร้างงานสร้างรายได้ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับก็เป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสอดคล้องกับนโยบายท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรครับที่จะทำให้สินค้า otop กลับมามีช่องทางจัดจำหน่ายครับกลับมาผลิตสินค้ามีคุณภาพส่งขายทั้งในและต่างประเทศครับเกิดการสร้างงานในชุมชนได้อย่างน่าสนใจครับท่านใดสนใจผลิตภัณฑ์ของวาสนาก็ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณเล็กที่ร่วมรายการนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวติดตามช่วงต่อไปของรายการครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมครับกับ3ช่วงของรายการ OTOP Thailand สัปดาห์นี้ครับเป็นการแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรครับกลายเป็นสินค้า otop ระดับติดดาวครับรวมถึงของฝากและก็สินค้า otop มากมายครับของอำเภอปากช่องนครราชสีมาครับที่นี่มีเสน่ห์น่าสนใจครับคุณผู้ชมครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ต้องบอกว่าอากาศดีมากครับที่สำคัญอยู่ใกล้ๆกรุงเทพครับเดินทางกันมาแค่ชั่วโมงเศษๆก็ถึงแล้วครับที่ปากช่องน่าสนใจมากครับคุณผู้ชมครับรายการ OTOP Thailand สัปดาห์นี้เวลาหมดแล้วครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับผมปฐมพงศ์อัครศรีและทีมงานต้องลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ